อ๋อ มันเป็นเกลียวในทั้งคู่ และนี่ไว้ทำอะไรวะ สวัสดีครับวัยรุ่นครับ พบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับอ่ะวันนี้มาอีกแล้ว ไอ้หนวดสั่งของมาอีกแล้วครับวันนี้นะครับ ก็อย่างที่คลิปล่าสุดที่ออกไปนะครับ ที่น้าหนวดส่งรอกชิมาโน่นะอะไรวะ TR 100G ของน้าหนวดนะครับไปอยู่ที่ชัยภูมิแล้วนะครับ ก็มีสหายน้าท่านหนึ่งนะครับ รับไปดูแลต่อนะครับ พร้อมของฝากนะครับ โอ้โหนะครับ เป็นที่ประทับใจทั้งผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้อนะครับ เป็นมิตรภาพของนักตกปลานั่นเองนะครับ รอกดีๆ ก็ต้องไปอยู่กับคนที่ต้องการนะครับ และใช้เป็นนะครับสำหรับน้าหนวดเองนะครับ ต้องบอกตามตรงชิมาโน่TR 100G นะครับโอ้โหมันพยศว่ะเอาไม่อยู่นะครับ ก็ต้องปล่อยไปอ้าวมาของเก่าไปใหม่ก็ต้องมานะครับ เงินก็เอามาต่อทุนนะครับ ซื้อรอกตัวใหม่มานะครับ วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนะครับ วันนี้นะครับ Daiwa REVROS นะครับ อะไรวะ REVROS อะไรสักอย่างนี่แหละ EXLT เบอร์ 1000 เบอร์เล็กนะครับน้าหนวดเอาไว้เล่นปลา จะเอามาประกอบกับคัน UL นะครับ เพื่อเอาไว้กลับบ้านถ้าได้กลับบ้านจะไปเล่นปลาชายฝั่งนั่นเอง เอาแกะกล่องไปลุยกันเลย อ่ะมาแล้วนะครับวัยรุ่นนะครับสำหรับรอกตัวใหม่ของน้าหนวดนะโหกล่องแม่งสวยว่ะกล่องเขียวสดเลยนะครับกล้องดีด้วยแหละไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ของ Daiwa หลังๆแม่งชอบทำกล่องสีสันสดใสนะเอามาดู REVROS นะครับ EXLT เบอร์ 1000 XH ด้วยนะครับ XH นี่คืออะไรวะแม่งไม่เข้าใจเหมือนกันวะแต่ว่า LT เนี่ยน้าหนวดอะเข้าใจเลยว่ามันคือ Light Shock ก็คือแบบน้ำหนักมันเบาอะนะประมาณนั้นนี่ครับเป็น Daiwa นะครับเดี๋ยวดูดิรายละเอียดมันมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวว่ารายละเอียดกันอย่างรวดเร็วแล้วกันนะครับ REVROS EXLT เบอร์ 1000 นะครับก็เทคโนโลยีต่างๆนะตอนนี้ Daiwa มีเทคโนโลยีมากมายว่าจะเป็นผ้าเบรกแบบ ADT นะครับ Air Rotor นะครับการลดน้ำหนักของตัวโรเตอร์นั่นเองนะครับแล้วก็ Torque Digigear นะครับก็น่าจะเป็นอัตราทดของเขานะครับที่แบบทำมาได้สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ Machine Aluminum Screw in Handle นะครับตัวนี้เป็นแขนเกลียวนะครับแขนเกลียวแบบขันเข้าไปนะครับแล้วก็ Long Cast ABS Long Cast ABS อันนี้แปลว่าอะไรไม่รู้วะ <laughs> เอามาดูนะครับอัตราทดเกียร์นะครับโอ้ เดี๋ยวนะ XH ตัวนี้น่าจะเป็นอัตราทดเกียร์ที่สูงหรือเปล่าเนาะนะครับ 6.2 ต่อ 1 นะครับอัตราทดเกียร์นะครับแล้วก็น้ำหนักของตัวรอกนะครับ200 กรัมนั่นเองหรือ 7.1 ออนซ์นะอ่านให้หมดเลยแล้วกันนะครับแล้วก็กำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสมนะครับอยู่ที่ 5 กิโลกรัมนะครับหรือ 11 ปอนด์นั่นเอง <laughs> อ่ะแล้วก็มาดูอัตราการเก็บสายนะครับต่อการหมุน1รอบนะครับอยู่ที่77เซนติเมตรนะครับหรือ 30.5 นิ้วนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับประกอบไปด้วยแบริ่ง6ตัวนะครับ เป็นน่าจะเป็นสแตนเลสแบริ่งด้วยนะครับรู้สึกจะใช้กับงานทะเลได้ด้วยนะครับอ่ะมาดูนะครับอัตราการจุสายนะครับถ้าเป็นสายไนลอนนะครับขนาด3ปอนด์นะครับหรือหน้าตัด 0.14 นะครับมิลลิเมตรนะครับจุได้150เมตรนั่นเองหรือ160หลาโอ้โหเยอะนะก็ถือว่าโอเคเลยแหละนะครับมาดูรายละเอียดกันอีกนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นสาย แบบว่า 2.5 ปอนด์นะครับ สาย 2.5 ปอนด์เนี่ยเก็บได้200เมตรเลยนะครับถ้าเป็นสาย4ปอนด์เนี่ยเก็บได้100เมตร มันจะเป็น spool ตื้นนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเอามาไว้แบบ cast ไอตัวเหยื่อเบาๆอะไรแบบนี้นะครับ นะครับแล้วก็จะเป็นสาย PE นะ PE 0.4 เนี่ยนะครับหรือหน้าตัด 0.05 มิลลิเมตรเก็บได้200เมตรโอ้โหเยอะเยอะถือว่าเยอะเลยแหละนะครับมัน คือเดี๋ยวนี้มันถ้าเก็บขนาดนี้ก็ไม่รู้อะไรมันจะลากไปนะ <laughs> ถ้าเป็น PE 0.5 นะครับเก็บได้170มิลลิ170 เมตรนะ PE 0.6 นะครับก็จุได้150 เมตรนั่นเอง เป็นไงล่ะสุดยอดไอ้กล่องสวยนะกล่องสีสวยดีเดี๋ยวนี้มันมีทั้งสีเหลืองสีแดงสีเขียวนะครับสีน้ำเงินนะ Daiwa เดี๋ยวนี้ก็เป็นตามยุคตามสมัยนะก็ไม่ได้มีและสีดำสีขาวอย่างเดียวนะก็ปรับเปลี่ยนไปตามรูปแบบนะอ่ะแกะกล่องมานี่ก็จะเห็นแล้วนะครับมันก็จะมีไดอะแกรมติดอยู่ที่ฝากล่องเลยนะ นะครับ left slot แล้วก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่เนาะก็เป็นรหัสสำหรับ อะไรที่เราจะเบิกได้นะก็รายละเอียดตามนี้เลยเดี๋ยวนี้ก็ลอกก็มีทุกตัวอยู่แล้วแหละนะครับมาดูก่อนข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ ทั่วๆไปเลยนะแน่นอนมามันก็ต้องมีเนี่ยบัตรรับประกันนะครับเดี๋ยววันนี้นะหนวดจะพาไปดูว่าบัตรรับประกันเนี่ยนะครับรหัสสินค้าเนี่ยมันตรงกับตัวรอกจริงหรือเปล่านะเนี่ยเป็นบัตรรับประกันที่ Daiwa มีให้อยู่แล้วนะครับ1รายการนะครับแล้วก็ต่อไปเป็นอะไรวะ shim ตัวนี้เป็น shim spool อ่ะแกน spool นะครับคือเวลาเราจุสายเข้าไปแล้วบางทีสายมันกินบนกินล่างของตัว spool นะครับก็เอาตัวนี้ลองเอานะครับถ้ากินบนก็ตัวนี้ลองนะครับ ให้มัน กินอัตราจุสายมันเท่ากันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับไม่กินไปด้านบนหรือด้านล่างมากกว่ากันนะครับอันนี้ไว้ในกล่องแล้วกันนะครับแล้วก็นี่แขนหมุน แขนหมุนแบบเกลียวนะครับเอ้ยมันเป็นเกลียวแบบนี้เหรอวะ อ่ะก็เนี่ยเป็นแขนหมุนแขนเกลียวนะครับแต่เป็นเกลียวในนะครับโดยปกติเนี่ยที่เราเห็นนะครับก็จะมีทั้งเกลียวในเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสำหรับหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวรอกกันนี่สัมผัสเลย สวยนะนันหนวดเลือกมาเพราะว่าความดุดันของมันโดยเป็นสีดำด้วยนะครับนี่ ตัวขนาดกำลังสวยนะตัวก็เนี่ยแหละน้ำหนักก็ไม่หนักนะถือว่าโอเคเลยนะน้ำหนักเบาใช้ได้เลยนะครับ นี่เลยมาดูกันนะครับเดี๋ยวนันหนวดจะใช้เกลียวแขนด้านซ้ายพอดีเลยอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวกันงงให้ไปดูเกลียวด้านขวาด้วยนะครับ นี่ไง อ๋อ มันเป็นเกลียวในทั้งคู่ และนี่ไว้ทำอะไรวะ ฝาปิดเหรอหรือเพื่ออะไรอ่ะเกลียวนอกด้านเนี้ยเนี่ยเกลียวนอกของตัวเนี้ยหรือมันทำเกลียวไว้เฉยๆ โอเค ตัวเนี้ยเป็นเกลียวตัวเมียแต่เห็นไหมครับเนี่ยมันจะมี2ชั้นนะครับ มีเกลียวอยู่2เกลียวในกับในสุดนี่ยังไงล่ะในกับในสุดดูดีๆนะเนี่ย ถ้าเป็นตัวนี้นะครับจะใช้เดี๋ยวนะ เกลียวด้านใน นี่ด้านในสุดด้านลึกอะนะครับด้านลึกๆนู่นน่ะนะครับแต่ถ้าเป็นด้านซ้ายนี่ด้านซ้ายนะครับจะใช้เกลียวโต เกลียวโตก็คือเกลียวข้างนอกอะเกลียวใหญ่นี่แหละ โอเคนะครับก็เป็นเรื่องของเกลียวมาแล้วกันนะยังไงศึกษาอีกทีแต่ว่านันโนดสงสัยว่าที่มันทำเกลียวตรงนี้มาทำไมวะเนี่ยนั่นน่ะ เนี่ยเกลียวด้านนอกเนี่ย เฮ้ยงงว่ะทำมาเพื่ออะไรวะประกอบเลยแล้วกันนะครับไปดูกันหน่อย สวยว่ะสีดำนะครับถูกใจนันหนวดเลยนะครับ ถูกใจนันหนวดเลย ก็ถือว่าเป็นรอกตัวที่เล่นแร่แปรธาตุนะครับขายรอกเก่าไปแล้วก็ซื้อรอกใหม่มานะครับ อ่ะวัยรุ่นใส่ขาเรียบร้อยแล้วนะครับก็นะถือว่าสวยงามเลยนะครับนี่ดูสภาพก่อนนะ เป็นยังไงล่ะนะครับสีสวยนะ ก็ตัว material มันน่าจะเป็น วัสดุที่ทำมาเพื่อลดน้ำหนักด้วยแหละนะครับก็ให้น้ำหนักมันเบามากที่สุดแล้วก็เป็น spool ตื้นนะครับอย่างที่บอกนะครับเป็นเอาไว้ตีเหยื่อปลอมนะครับอ่ะลองดูสัมผัสแรกกันนิดนึงนะครับรอบแรกเป็นไงบ้าง โอ้โหนะครับก็ตามสไตล์ Daiwa นะครับลูกปืน6ลูกนะครับเนียนมือกันไปนะครับก็ถือว่า ลื่นไหลนะครับคุณภาพคับแก้วอยู่แล้วนะครับก็ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ Daiwa นะครับก็เขียนว่า made in เวียดนามนะครับน่าจะผลิตมาจากประเทศเวียดนามแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าแกะออกก็จะเกิดร่องรอยทันทีนะครับว่าเคยแกะแล้วนะสติกเกอร์แบบนั้นเป็นสติกเกอร์พิเศษนะครับถ้าลอกออกปั๊บเนี่ยมันจะมีร่องรอยบนสติกเกอร์ทันทีมันจะไม่สามารถแปะเข้าที่เดิมได้อีกนะครับ มันเขียนว่า 19DTH คือแปลว่าอะไรไม่รู้วะ <laughs> เอามาดูบนตัวรอกหน่อยดีกว่านะครับ บนตัวรอกนะก็จะมีรายละเอียดการจุสายนะครับแล้วก็ตัวรายละเอียด Light Torque เนี่ย LT ก็คือ Light Torque นั่นเองนะความเบาของมันนะครับเขาบอกว่า please remove this label นะเขาบอกว่าก่อนจะใช้งานนะ ให้เอาไอ้ label นี้ออกก่อน before failing spool with line ก็คือ ให้เอาไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยสติกเกอร์เนี้ยเอาออกก่อนนี่เขาแปะมาให้เพื่อความสวยงามแค่นั้นเองนะครับคือไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลื่นนะเวลามัดสายไปมันจะลื่นนะครับแกะออกก่อนเนี่ยเขาแปะมาเพื่อความสวยงามนะครับอ่ะชื่อมันนะครับเต็มๆก็คือ REVROS ex lt 1000 XH XH ตัวหลังเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเป็น High Speed หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันไม่แน่ใจจริงๆนะครับนี่นะครับที่เป็นเทคโนโลยีนะครับก็เทคโนโลยีต่างๆที่ใส่มานะผ้าเบรกก็เป็นแบบ ADT นะครับ ADT Auto อะไรสักอย่างเนี่ยนะหนวดจำไม่ได้นะครับแต่เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่รอกปัจจุบันของ Daiwa ใส่มาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ โรเตอร์นะ Air Rotor เนี่ยนะครับเป็นลักษณะของโรเตอร์ที่ทำการเซาะร่องนะครับเพื่อลดน้ำหนักนะเพื่อลดน้ำหนักเนี่ยนะครับโรเตอร์ต่างๆเพื่อลดน้ำหนักนะครับสไตล์สวยนะสีดำสวยดีแล้วตรงเนี้ยตัดเขียวทำมาทำไมวะแต่เจ๋งดีเหมือนกันนะสีสะท้อนแสงนะสีเขียวนะ สวยดีอ่ะเดี๋ยวน้าหนวดพาไปดูเบรกด้านในนิดนึงตรงนี้คงไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับเนี่ยก็รายละเอียดนี้คงไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับเนี่ยเท่าที่มองเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วรอบตัวมันนะไม่ได้เขียนอะไรแล้วนะครับไปดูฝากันนิดนึงนะครับเห็นนานๆหลายคนบอกว่าไม่ค่อยชอบฝาปิดเบรกตรงเนี้ยมันดำสนิทไปหน่อยนะครับอยากให้เป็นสีเงินเงินบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่คนชอบนะครับสำหรับน้าหนวด กูโอเคแล้วถือว่ามันแจ่มแล้วนะครับไอ้เรื่องพวกนี้มันแล้วแต่นานาจิตตังความชอบของแต่ละบุคคลเนาะน้าหนวดว่ามันดุดันดีก็โอเคเนี่ยเขียวดำเอ้ยแม่งเข้ากันดีว่ะสุดยอดว่ะ นะหรือใครได้ลองใช้แล้วเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงนะครับหรือว่าใครได้มีครอบครองหรือแต่อาจจะยังไม่ได้ใช้กันแล้วแต่มีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ กับรอกตัวนี้สวยงามไหมตัวนี้ก็เป็นด้านในก็เป็นเทคโนโลยีของADT นะครับผ้าเบรกแบบ ADT นะครับ ไปดูข้างในกันนิดนึง ว้าว นี่เลยนะครับ ระบบคลิกเสียงนะครับแบบ อะไรเขาเรียกว่าอะไรไอ้เหี้ยเอ้ยนั่นหนวดก็แม่งความรู้น้อยด้วยแม่งกูก็เพิ่งเปิดมาแล้วเจอเนี่ยแหละระบบคลิกเสียงแบบนี้นะครับ แบบเป็น แกนลวดเหรอเนาะแล้วมันก็มาสัมผัสกับตัวเนี้ยตัวสร้างคลิกเสียงอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยก็กรีดเสียงไปดิแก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 กันไปดิ เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกว่ะ แล้วตัวไหนทำให้เกิดเสียงตัวนี้เหรอแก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 อ๋อตัวกระทบตัวนี้เหรอเนี่ย เห็นไหมได้ยินเสียงไหมเนี่ยมันทำให้เกิดเสียงนะเนี่ย เป็นไปได้นะเดี๋ยวลองใส่ดูดิลองประกอบดูก่อนนะใช่ป่าววะ <laughs> มันใช่ตัวทำให้เกิดเสียงป่าววะ จริงด้วย เฮ้ยมันน่าจะทนทานน่าดูเนาะเพราะว่าไอการไปเล่นอาจิหรือเล่นตกชายฝั่งเนี่ยมันต้องใช้แบบสายหวานนะครับการที่ไปใช้กิ๊กเสียงแบบแผ่นเสียงทองแดงหรืออะไรพวกนี้มันมีโอกาสที่จะเสียหายได้เพราะว่ามันจะแบบแกรกแกรกอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ตัวนี้เป็นการออกแบบที่เอ้ยเจ๋งว่ะนะครับก็ใช้เทคโนโลยีนี้มาช่วยนะครับเนี่ยเฮ้ยสวยวะ มันไม่ใช่สวยเอ้ยมันดีหมายถึงว่ามันดีอ่ะ มันทำมาได้ดีอ่ะตั้งแต่มีรอกมานั้นหนวดก็เพิ่งมีรอกตัวนี้ที่เป็นระบบคลิกเสียงแบบนี้นะครับดูดิ บางคนนะหลายๆท่านอาจจะไม่ได้เปิดให้ FC หลายๆท่านได้ดูนะนี่น้าหนวดเปิดให้ดูแม่งเลย เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยนะครับคลิกเสียงแบบเนี้ยใครที่มีความรู้นะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยเขาเรียกว่าคลิกเสียงแบบอะไรวะ <laughs> คลิปเสียงแบบแผ่นเหล็กเหรอแผ่นเหล็กบนตัวมันเหรอหรือยังไงอ่ะมาย้อนมาดูตัว shim นิดนึงเห็นไหมตัว shim ตัวเนี้ยนะครับที่มัน shim ที่แกนโรเตอร์เนี่ยนะครับมันเอาไว้ shim เวลาเรา กรอสายเข้า spool แล้วสายเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอกันนะครับมันกินบนหรือกินล่างนะครับถ้ามันกินบนก็เท่ากับมันสูงไปก็เอา shim ตัวนี้ออกนะครับมันก็จะได้เตี้ยลงมาแล้วมันก็จะได้กรอสายระดับเดียวกันแต่ถ้ามันกินล่างนะครับถ้ามันกินล่างก็ใส่ shim ตัวนี้เข้าไปนะครับเพื่อให้ ตัว spool เนี่ยมันสูงขึ้นมาได้ระดับเดียวกันนั่นเอง ประกอบเดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับเฮ้ยกิ๊กเสียงแบบนี้แม่งเท่นะครับเจ๋งมากเลย นี่เดี๋ยวไอ้รั่วแซวอีกไอ้รั่วแซวนั่นหนวดอีกแม่งมึงซื้ออีกแล้ว ก็ ของเก่าไปใหม่ก็ต้องมาสิใช่ไหม <laughs> เงินต่อเงินนะครับก็เมียน้าหนวดก็บอกเหมือนกันอะไรพี่สั่งรอกมาอีกแล้วเหรอสั่งมาเท่าไหร่เนี่ยราคาเท่าไหร่บอก 1,900 โอ้พี่ซื้อรอกราคา 1,900 หนูไม่ได้อะไรเลยเฮ้ยก็ขายของเก่าไปของใหม่ก็เข้ามาพี่ก็แค่เอาเงินมาต่อทุนแค่นั้นเองเอาฟังเสียงกันครับ ใสๆหวานๆว่ะนะใสๆหวานๆก็เหมาะกับสายหวานแหละนะครับสายหวานที่จะไปตกอาจินะครับชายฝั่งชายทะเลที่นันหนวดตั้งใจไว้นั่นแหละนะครับก็สวยงามนะถือว่าเอาได้เลยอ่ะใช้ได้ใช้ได้ REVROS นะครับถือว่าสวยงามถูกใจนันหนวดเลยแหละนะครับถูกใจนะครับเนี่ย ความลื่นไหลสวยงามมากๆโอ้ย เอา ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนก็ช้อปปิ้งแม่งอย่างเดียวเนี่ยแหละแต่จริงๆมันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานด้วยนะครับไม่ใช่ว่านั้นหนวดมีเงินมีอะไรเยอะนะครับเพียงแต่ว่าเราขายรอกตัวเก่าออกไปนะครับก็รอกตัวเก่าก็ขายไป 2,000 ตัวนี้ซื้อมา 1,900 ก็ยังเหลือตังค์อีกตั้ง100อ่ะ ก็โอเคอ่ะเนาะ <laughs> ถือว่าจะส่งเร็วนะช่วงนี้น่าจะส่งเร็วดีนะครับ นะครับเอานี่ ก็ อะไรนะ Daiwa REVROS EX LT 1000-XH นะครับก็รอกตัวใหม่ของนันหนวดนะครับลองคอมเมนต์กันนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับรอกตัวใหม่ตัวนี้หรือว่านาๆท่านไหนที่เคยใช้แล้วเนาะลองบอกกันนิดนึงว่า ชอบหรือประทับใจหรือว่ามีข้อติอะไรสำหรับรอกตัวนี้บ้างนะครับแชร์เป็นประสบการณ์กันเผื่อจะได้นำมาถ่ายทอดกันต่อนะครับหรือเอาลองไปปรับปรุงหรือว่าทางผู้ผลิตเขาอาจจะนำไปปรับปรุงได้นะครับเพื่อการพัฒนาของผลิตภัณฑ์ต่อไปนะครับอ่ะโอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนันหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับรอกตัวนี้นะอยากให้ทดลองหรือว่า ก่อนที่จะตัดสินใจซื้ออยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับรายละเอียดตัวรอกนะครับสัมผัสแล้วมันเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์มาถามน้าหนวดได้นะครับหรือถ้าน้าหนวดมีโอกาสได้กลับบ้านที่ระยองนะแล้วลองไปตกปลาอาจิชายฝั่งจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะนำประสบการณ์มาถ่ายทอดให้ฟังกันนะครับว่าประทับใจหรือมีข้อติอะไรบ้างนะอ่ะโอเควันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับน้าหนวดกับ REVROS EX LT เบอร์ 1000 XH นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับวัยรุ่น